สวัสดีค่ะพบกับช่อง IGPHATTARAKAN กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามีนาทีแค่สองนาทีห้าสิบวินาทีงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่อง Peppa Pig ประโยคแรกกันเลยค่ะ Right, my little explorers. สวัสดี นักสืบน้อย <laughs> Are you ready for the next bit of the adventure? พร้อมสำหรับการผจญภัยต่อไปไหม Yes, Scrappy Rabbit. พร้อม Grab Scrappy กระต่าย กระต่ายกระปี้เออต่อไปนะคะก็ We have to find an egg. เราจะต้องหา หาอะไรคะ หา หา หาไข่นั่นเองนะคะ ก็ต่อไป <laughs> An egg ไข่เหรอ But egg is little. แต่ว่าไข่มันเล็กมากเลยนะ แต่ว่าไข่มันเล็กค่ะ Could be anywhere. มันสามารถอยู่ได้ทุกที่ I love it. จู่ๆนะคะจิ้งจอกก็พูดขึ้นมาว่า ฉันชอบ Fox love to hunting an eggs. จิ้งจอกชอบในการตามหาหรือว่าล่านั่นเองนะคะ ไข่ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็แค่นี้นะคะ ก็จำไม่ได้แล้วกี่ประโยคนะ ก็ ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่วิเองโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ ไลค์ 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 กดแชร์ แชร์ แชร์ กด subscribe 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 และกระดิ่งกรุงกริงให้กับช่อง IGPHATTARAKAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย